แม่เขาฟังผู้ข้างแต่ แม่ เอาได้สองคน
ที่สามไม่มีจริงใช่ไหมครับ
จัดระยะหน่อยจัดระยะหน่อย
ได้น้ำกันแต่
คนไหนคู่ไปสอง
ที่สามเรา ที่สามร่วมกันนะครับ อุลตร้าแมนไปเป็นกำลังใจหน่อยไปเป็นกำลังใจหน่อยสไปเดอร์แมนเพิ่งมกหม่ำเลยนะ สมจิตออกครับ รถเพื่อไหน คุณครูถอยออกครับ
ไปก่อนถอย
ระวัง น้องแวงพวง น้องแวงพวงโพใส น้องแวงพวงไม่ยอมโพใสก็ยังตุยนุยตุยนุยเรียบร้อย น้องแวงพวงชนะครับรอบแรกสุดยอด เปลี่ยนแดนครับเปลี่ยนแดน น้องแวงเปลี่ยนแดนน้องแวงไปอยู่ซ้ายมือโพใสมาอยู่ทางขวามือครับ มาครับมา คู่นี้ถ้าใครชนะจะไปชิงชนะเลิศกับสวนจิก สวนจิกเตรียมตัวเลยนะครับเพื่อจะได้เข้าชิง ไอติม
ไอระยะเล่าข้างขโมยเนี่ยออกแกนมือเล่าแม่ มือเล่าเมนพอด ผู้ชายจับยัน ตั้งใจตั้งใจ ให้มันเหลือเสือกเล่าเนี่ยจังหน่อยเนี่ย จับดีๆจับแน่นๆเลยจับจับเลยจับไม่ยังบอกเลยจับ จับเออจับทุกคนเลย
ระวัง มาแล้วครับดึงคืน น้องแวงเอาคืน น้องแวงเอาคืน น้องแวงน้องแวงครับ น้องแวงคืนโพใส โพใสไหวไหมโพใสโพใสไหวไหมน้องแวงคืนโอ้โห เรียบร้อยครับ น้องแวงคืน ดึงชนะไปทั้งสองรอบครับ ให้พักสักครู่นะครับ เราจะให้พักสักครู่ก่อนจะชิงชนะเลิศ
เดี๋ยว เช็คกีฬาให้มันถูกครับเอา5 คนอันนี้ผู้ชาย6เริ่มใหม่นะเริ่มใหม่ไม่ถือว่ารอบแรกไม่ได้ เอาผู้หญิงมาลูก คุณครู ผู้หญิงเข้าผู้หญิงเข้ากรรมการดูด้วย คือรอบที่แล้วเนี่ย
เอาถือไปก่อนอย่าเพิ่งรับสาย
ตอนนี้นักกีฬาของสวนจิกไม่พอ
โอ้ยอย่าเพิ่งรับสายมันกระดับไปเอง
ถ้าแข่ง9คนได้ไหม ได้ไหมครับ เอาเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็9แต่ว่าดูผู้หญิงกับผู้ชายให้เท่ากัน
เอาเก้ากับเก้าไปหาออกมา
1 2ผู้หญิงกี่คนลูก
คนไหนออกก็ไปเอา
1 2 3 4ผู้หญิง4ครับ
ล้มไป
ไปข้างนอนไปข้างนอน
เอา
วิ่งมาไม่ต้อง
ขึ้นเรียนออกยังไม่เสร็จลูกอย่าเพิ่งออกไป น้องแมงพวงยังไม่เสร็จลูก
ไปยืนข้างหลังเขาแหม
ขอมาลูกขอมา
แหมมาเตรียมความมือเขามันฆ่าตะเบิงมาหันลูกป้องมันก็ได้หรอไป ไอ้มันหลุดได้ไป
ใจเย็น
กับสไปเดอร์แมนเทียนนึง
สวนจิกชนะหนึ่งรอบแล้วนะกองพิน
บอกเขาเตรียมนะพูด
เอาคุณครูถอยออกครับ ครูถอยออกครับ
ไอโฟน แม่จะไปบ้านลูกเจ้า
จับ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 
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมนี่คือเด็กดึงเชือกแล้วนะคุณ สม คุณสนใจนั่นแหละ เอาดึงน้องแมงพวงไม่ยอม น้องแมงพวงก็ไม่ยอม โอ้ สวนจิกก็ไม่ยอมน้องแมงพวงล้มแล้วอันตรายเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
อังกฤษชนะครับ
ประกาศท้องถิ่นประกาศเลยครับแชมป์
ชากะเย่อผสม